สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom วันนี้ครับผมก็มี patch ใหม่มา แล้วก็มีคุกกี้ epic ที่ชื่อว่าชาว <laughs> ซึ่งมันเป็นตัวละครที่เป็นศัตรูกับเราเนี่ยแหละ แต่เขาก็เอามาให้เราแบบได้อยู่ในทีมเนาะ โอเค แล้วก็รายละเอียดการสุ่มของตู้นี้นะครับผม นี่เป็นไง เหมือนเดิม ไม่มีอะไร เหมือนเดิมว่า 1.440 นะฮะ แล้วเขาเป็นตัวที่ติด meta ด้วยนะ โห ผมนี่โคตรจะงงนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเรามาถึงเวลาที่เราต้องทำการสุ่มแล้วละครับผม ไปเลยละกัน ตัวเดียว ตัวเดียวนี้ต้องลุ้นนะ อ้าวแหก แหกแล้วแหละ อันนี้คือสุ่มระดับสูงเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าคละคละกันไปนะครับผม สองตัวข้ามมาละกัน ว้าว ได้เป็นครีมคอตเต็ด2อันได้มา2อันนะครับ เป็น67โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาไปเลย โอ้โห3ตัว 3ตัวได้อะไรมั่ง โอเค รู้เรื่องครับผม <laughs> ได้เศษครับผม ได้เศษนู่นนี่นั่น มา นี่แหละ นี่แหละ ที่จะบอกว่ามันต้องมาแล้วไหมล่ะ ต้อง4โล ไหนดูซิ กี่ตัว 1ตัวถ้วนปะ เอาอะไรดีล่ะ เอาอะไรดีล่ะ ขอเป็น Legendary หรือ Epic Legendary มาเลย ค่อยๆมา มันต้องโหดกว่านี้ ว้าว รถนมเต็ม เต็มเพื่ออะไรครับเนี่ย รถนม มา เอายังไง ยังครับ โห เสร็จบ้าน มา สังเกตที่สีนะฮะ อีพิก โอ้โห สุดยอดไปเลย ข้าวลายไหม ใช่แล้ว ข้าวลายเบอร์รี่ครับผม โอ้ ข้ามเหรอ โอเค ได้แค่นี้นะ ก็ยังเงียบเชียบอยู่ โอ้ 2ตัวข้ามเลยละกัน ไหนดูนี่ได้เลยมั่ง โอ้โห ได้น้องแกะ โอ้ my god ไป 3ตัว โอเค รู้เรื่อง มองหน้าข้าเถิด โอ้โห พาม เฮ้ย 2ตัว ไปดิครับผม รออะไรเล่า มาก่อนเลยปะล่ะตัวแรก มาละ เป็น อีปิก อุ้ย ฟ้าผ่า เฮ้ย อ๋อ อันนั้นไหม อะโฟคาโต้เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เอาสิเรา อะโฟคาโต้จากไหน ครับเนี่ย เออ ทำไมผมไม่คุ้น จำไม่ค่อยได้ครับ ลุงครับผม แอนิเมชันของลุง มา เน้นๆ epic ครับผม อะไรอะหมาเห่าโฮ่งๆแบบนี้ แน่นอนเลย ชัดแล้ว มันม่วง <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมาเห่าโฮ่งๆผมก็ยังไม่เข้าใจ โอเครู้เรื่อง ว้าว มันม่วงครับผม มันม่วงครับผม ไป ต่อ 3 ตัวบาทมา โอเครู้เรื่อง 3 ตัว 20 บาทครับผมแบบนี้ เอาไปอีก4ตัวแล้วปะล่ะ พาม ไป 1ตัวก็สู้ฮะ เศษเลย โอ้ อยากได้เนี้ย Black Pearl Black Pearl สุดโกง มา อีฟเฮ้ย ไม่ใช่ epic แล้วอย่างเงี้ย โอ้โห Holy Berry ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย คอตเต็ด คอตเต็ด โอเค รู้เรื่อง ขาด2เศษ แต่ว่าก็คือมา 20 เลย โอเค สวย ว้าว รอบนี้ โห รอบนี้นี่คุ้มค่า มาอัพกันก่อนแล้วกัน ไหนดู นี่ครับผม เริ่มเป็นสีดาว เฮ้ย ใช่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  เริ่มเป็นสีดาว ซึ่งก็ถามว่าได้ใช้ไหม ก็นิดนึง ไม่ค่อย แล้วก็นี่ครับผม มันง่วงครับผม มันม่วง5ดาวนะฮะ มันง่วง5ดาว จัดไป ถ้าเป็น5ดาวมันจะต้องแบบอลังนะ ทนความร้อนของไฟลกมาก็เพื่อวันนี้ มันม่วงเผาถึงรับสูงสุดแล้วนะครับผม มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะ ที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะฮะ ไปสุ่มต่อ 50 โอ้โห ข้ามเลยละกัน ไหนได้อะไร ยูนิคอร์น ทีมยูนิคอร์น มาเน้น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 บอกเลยว่าเน้นเน้นนะผม รอบนี้ ไหนดูซิ หนึ่งตัวท้วน หนึ่งตัวท้วนก็สามารถออกได้นะฮะ Legendary นะฮะ บอกเลยนะฮะ ออกเลยไหมล่ะ อย่างนะ เดวิล แครอตโต นักกล้ามก็มา พาม มา เฮ้ย Black Pearl 1เศษ ทำไมไม่2เศษให้มันจบๆไป โอ้ Black Pearl 1เศษ มาครับผม สี epic ครับผม เอาละครับผม กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผม โห เมื่อกี้โปรแกรมเด้งหลุดครับผม เดี๋ยวเรามาดูก่อนเมื่อกี้เราได้อะไรไปนะ อ๋อ มันคือคียูนิคอร์นนะผม ที่เราสุ่มเมื่อกี้นี่เอง ใช่เลย อ๋อ ชัดๆเลยเมื่อกี้ โอ้ย ตายแล้ว ไปต่อ มา โอ้โห เกมเด้งแล้วมาติดๆเลยครับผม ก็แลบเลยฮะ มาเลย หนึ่งตัวทวนไป หนึ่งตัวทวน let's go ยังไงเฮ้ย มาเลยเหรอ epic ครับผม โอ้โหเหน็บหนาวขนาดนี้ ใช่แล้ว น้องหมาป่าสุดน่ารักของเรา นี่คันช็อกโก้โอ้ยผมอยากได้มานานแล้วนะ คันช็อกโก้เนี่ย let's go ไปเลย มา วันนี้ต้องอัพกันกระจุยกระจายนะ ไหนคันช็อกโก้ไหน อยากอัพตัวนี้มาได้ใช้อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เลยเอ๋นี่ครับผม บุกพลังไปก่อนหนึ่งที โอ้โห เพิ่งจะได้1ดาวจุติกับเขานะเนี่ย มาละ มาอยู่บนสวรรค์อย่าเผลอไผไปกับความอบอุ่น เดี๋ยวตัวก็ชื้นเอาหรอก Let's go สุ่มต่อเนี่ยฮะ เดี๋ยวเกมก็เด้งรออีก โอ้โห เฮ้ย มาว้า 4ตัวไปเลยปะล่ะ พาม นะจ๊ะ 1ตัวนะจ๊ะ ไป แวมไพร์ เออเหอ คุกกี้นักแปรธาตุนะฮะ มาแล้วฮะ สี epic ครับผม โอ้โห คือไม่มีแอนิเมชันเลย คุกกี้สาวเจ้าป่าคือมาแบบโท่งๆอย่างนี้เลยอะโอ้โห ฮ่า เหลือจะเชื่อ ไป 3ตัว โอ้โห 2ตัวข้าม นี่ฮะ ได้เศษอะไร โอ้โห เศษแต่ละเศษ 2ตัว 2ตัว โอ้โห ได้ Legendary ครับผม สดๆ มาหมดแล้วนะ ตู้นี้นะ ไปตู้นี้ต่อแล้วนะ เออ มาเลยเหรอ ตัวแรกเข้ามาเลยเหรอ เอาแวะ หนึ่งตัวชัดแล้วแหละต้องเป็นชาว คุณชาวครับผมไม่ใช่ชาวนะชาวบ้านเนี่ยแฮะ ชาวบ้านก็มาว่ะ มายังไง เอาเลยปะล่ะมาแล้วครับผม แน่นอนนะ epic เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเนาะ โอ้โหนางฟ้าทะเลหรือเปล่า แป๊บนี้ นางฟ้าทะเล โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ นี่นางฟ้าทะเล57/100โอ้โหยังเหนื่อย โอ้เศษชาว เศษคุณชาวครับผมโอ้ยมาอีกสองฮะ โอ้โหคีมินิคอนออกรัวๆเลยเว้ย ไปข้ามไป นี่ครับผมโอ้โหได้เศษชาวมา4อันฮะนางฟ้าทะเลอีก1ตัวครับผมไปต้องใช้เงินแล้วแหละ ใช้เพชรโอ้โหข้ามเลยครับผมไง ไหนเศษชาวไม่ออก โอ้โห ข้ามเลย epic 1ตัวท้วน แล้วก็เศษชาวอีก1นะฮะไป 3,000 อย่างนี้ดิโหอย่างนี้ได้ลุ้นเลยอย่างนี้ได้ลุ้นเลย บอกเลยนะ กี่ตัวเอ่ย1ตัวครับ มาละจังหวะเนี้ย ชาวบ้านต้องมาแล้ว ใจชาวอีกหนึ่ง อันนี้ไม่เอาครับผมคอมมอนโห แห้งจัด เสร็จอะไรเนี่ยว้าวครบ Black Pearl โอ้ตกใจ โอเคเดี๋ยวเราไปอัพ Black Pearl ครับผมโหดีใจมาก Black Pearl กว่าจะได้มา แต่ละดาวโอ้โหมันยากเห็นเหลือเกินแสนเข็ญเหลือเกิน มาแล้วฮะสังเกตที่4เนี่ย อ่ะฮะ epic ครับผม เฮ้ยไม่ใช่โอ้โห สาวเจ้าป่าอะไรครับเนี่ยสาวเจ้าป่าชาวไม่ได้ได้สาวเจ้าป่า ไปเลื่อนระดับไป2ดาวฮะ Black Pearl ข้าล่ะชอบคุกกี้ที่อดทนได้นานก็มันสนุกนี่โอเค เหมือนจะซาดิสนะฮะเนี่ย ไหนสุ่มต่อสิ โอ้โหคุณเช้าคุณกินเพชรผมอะ ไหนดู ไหนไม่มีเศษสักเศษ จะบ้าหรือโอ้โหข้ามเนี่ยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตู้นี้ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหมา ทำไมถึงไม่มีเศษออกมาเลยผมแล้วงงไปหมด เหลือจะเชื่อ มา2โอ้โห2ว่ะ ต้อง2ตัวแหละคุณชาว เราจะขี้อายไปไหนเนี่ยไม่ออกกันทีครับผม เปิดมาพับ เปิดมาพับ พับ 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 <laughs> โอ้โหเนยจะกดว่ะ อ่ะ ออก2ตัวสุดท้ายใช่ไหม จัดมา เข้มๆเลย มาแล้วตัวแรกครับผม ของรอบนี้ epic ครับผม โอ้โห คอนเสิร์ต โอ้ย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ใช่ไหม ใช่เลย สตรอเบอรี่ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> เซนลี่ทวิลลี่ มันคล้ายๆกันอะ 2ตัวเนี้ย มาต่อเนื่องกันเลยละกัน สังเกตที่สีฮะ epic ครับผม มาแล้ว อย่าเพิ่งตกใจไปหลัก ข้าคือคอนคิมโชโก้ ว้าว ข้าคือคอนคิมโชโก้นะ อันนี้คือห้ามต่อใจ ห้ามนะ ห้ามเข้า บอกข้าจะต้องออกมา ใครจะห้าม ข้าไม่อยู่หรอก ชาว ดุด้วยคอร์สนี้สักหน่อยดีไหม ว้าว สุดยอดเลยอ่ะ สายจู่โจมแนวหน้านะ 1ตัวท้วนไปก่อนแล้วครับผม มา โอ้โห เศษมาก่อนได้ไหม ขอร้อง อ๋อเงียบเลย ได้มา2มาแล้ว มาแล้ว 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 1ดาวไปก่อนปะล่ะ ตั้งใจจะเอาสัก3ดาว แต่จะรอดไหม ผมแปลกๆๆตัวห่านมันเยอะไป มันเยอะเกิน คุกกี้มีมา100ตัว 1.44% นี่ก็ถือไม่ได้เยอะเลยนะ ไหนดูดิ มาแล้วเหรอ epic ครับผม ชาวก็บ้าแล้ว ซากุระเนี่ย อย่างเศร้าอ่ะ มาออกตู้นี้ได้อย่างไรอ่ะ ครีมซากุระ โอเค ได้เรื่องอยู่ เอาใส่ชาวมาให้ข้าหน่อย โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอ โอ้ย ขายของซะด้วย ขอไปอัพ ซากุระก่อน มันก็คือได้ใช้อยู่นะ ในการตีนู่นนี่นั่นนะฮะ อยู่ไหนอะ หาไม่เจออีกแล้ว มีปัญหาการหาตัวละครตลอดเลย โอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอ้ ตายแล้ว สมองไปหมดแล้ว ข้ามแล้วละกัน <laughs> ปิกนิกทุกวันไม่มีเบื่อ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเบื่อแล้วนะ โอ้โห เบื่อจะจัด ไม่ได้ชาวอ่ะ ชาน โอเค รู้เรื่อง ไปแวะมา บอกกัน ถ้าอยากได้ข้าจัดให้ละกัน แม่มดบอก ข้าจัดให้เจ้านะ 2ตัวไปเลย ตัวเดียวก็ได้ แต่ขอให้ออก ขอแค่นี้แหละ ไม่ขอเยอะ ตัวเดียว รู้เรื่อง พับ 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 มาแล้วฮะโหไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่ฮะมันยังไม่อบไม่เสร็จนะ โห ออกกระจังเลยเนี่ย เอายังไงมาแล้ววะ สังเกตที่สีฮะโอ้โหชาแน่นอนอย่างงี้โอ้โห ชาก็บ้าแหละ ตัวนี้ชาไปเลยฮะโอ้ยมะม่วงเอามาทำไม พอเลยมะม่วงแล้วดูดีเศษก็ไม่ได้อ่ะ ค่าเสียหายมันเยอะขนาดนั้น เฮ้ย เศษก็ไม่มีครับผมหรือเราต้องหยุดแค่ที่ดาวเดียวหรือเปล่าโอ้โห2ตัว โอ้โหได้มาเศษหนึ่ง มา หน้าแทบสั่น มันยากมันเย็นเหลือเกินกี่ตัวมา1ตัว ผมว่านะ ใส่ดาวเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้โห ยัง พับ มาเป็นตัว บีทรูทนี่ออกประมาณล้านกว่าตัวแล้วมั้ง นักกล้ามก็พอๆกันนะไหนดูดินักกล้ามสลอนหน้า โอ้โหเสร็จเพียว คือพิวิลานี่แทบไม่ได้ใช้แล้วนะ มา อีปิกครับผมชาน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  โอ้สตรอเบอรี่ชีสเค้กหรือเปล่าเนี่ย สุดยอดไปเลยอะฮะ เหนื่อยใจแล้วเสร็จก็ไม่ได้ด้วยนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้มาเลย2ตัวติดโอ้ อะไรครับแม่มด แม่มดเสกชานออกมาให้ผมหน่อยครับเฮ้ย2ตัวปะใช่ดิ2ตัวมีลุ้นว่ะผมว่า นี่เสกชาน1มา ตัวแรกมาก่อนเลย อีปิกชาน ชานก็บ้าแล้วนี่มันหมา ล่าเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ไวเบอรี่ไวเบอรี่ก็ได้อยู่ โอ้โหดีใจ สักที ไวเบอรี่เขาไปกัน5ดาวแล้วผมยัง1อยู่เลย ไวเบอรี่มาก็ได้นะ ไม่เอาละชาวเชลเนี่ย โอ้โหเศษก็ออกยากเหลือเกิน มา ชา ชาไหม ชา โอ้โหโกโก้ โอ้โห ผมนี่อิ่มอร่อยก็โกโก้เลยครับ นี่ครับผมซดเข้าไปหนึ่งจอก เพิ่งกินแล้วก็โหน่ารักเชียว แต่แบบไม่ต้องการตัวนี้โอ้ my god เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะ นี่ครับไวเบอรี่ของเรานะฮะโอ้โห กรุบกริบกรุบกริบ นี่ครับ2ดาวกรุบกริบครับผม เขาไปกี่ดาวเราไม่รู้ครับผมแต่ผมขอนี่ครับผมแค่นี้ก่อน2ดาวไปก่อนละกันเฮ้ย3ตัวก็มา นี่ครับดูเศษก่อนเศษ3ครับผมมาขาดอีก5อึบเว้ย อึบอึบอึบ โอ้โหใช้อีก1ครับขาดอีก4ฮะไป ดูดิขอดู สีหน้าแววตา โอเคได้อยู่ได้อยู่นะตัวนี้ได้อยู่นะ1ตัวไป1ตัวไปโปรแกรมผมที่อาจจะรอดไหมเนี่ย โหกระตุกคราวนี้เดี๋ยวก็หลุดอีกอะผมว่า มา โอ้โหชาวเซตหนึ่ง เซตโอ้โหเพิ่งมาเลยเมื่อกี้โกโก้เอ๊ะจะบ้าเหรอ โอ้โหลูกเกดดำมา ได้เวลาครับผม สีสวยมาเลย ช่างลูกเกดดำ โอ้ my god โอ้โห จะเก่งไปไหนเนี่ยตัวเนี้ยจะกี่ดาวล้านกว่าดาวแล้วมั้ง โอ้โหแห้งเลยดูดิเศษชาก็ไม่มี โอเคให้มันจบที่ตัวนี้เถอะขอร้อง มันเกลือจริงๆว่ะ1ตัวท้วนไป ได้โปรด นะ ผมปุยว่าไอ้เศษเนี้ยไอ้แกะเนี่ยโหผมก็อยากได้นะไม่ให้ออกเนาะ ไปออกลูกเกดดำอะไรหมาล่าอะไรก็ไม่รู้ งงไปหมด เอาละ ได้เวลาละ เฮ้ยเดี๋ยวแบ็คเพิร์ลเหรอโอ้โห คอเต้ มารัวๆ2ตัวโอ้ทำไมถึง เครียดเลย ทำไมถึงไม่เป็นตัวอื่น ไม่ค่อยได้ใช้อะตัวเนี้ยฮัลโหล ได้ยินที่ผมพูดไหม ข้าม มันสั้นเหลือเกิน โอ้โหข้ามเลย ใส่2โอ้โหยังไม่ครบครับผมไป เอาให้ ครบก็ตอนนี้แหละ ไหนครบคืออะไรไม่รู้จัก ครบ โอ้โห เฮ้ย ถามจริงแค่เศษตัวเดียวนี่ มา สักที ครบสักที โอ้ยตายแล้ว ถามจริง อัพก่อน โอ้โห มันยากมาก เฮ้ยผมว่าไม่ไหวนะเนี่ย อย่างเงี้ยไม่ไหวนะ เกลือจะจัด ด้วยความที่รู้ว่าติด meta หรือเปล่า โอ้โห ขี้อายเหลือเกิน แก่งอยู่แล้วก็ยิ่งแก่งขึ้นอีก ฮ่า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  เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าจะต้องสุ่มเจ้าอีกสักนิดหนึ่งนะ หมั่นไส้หมั่นเขี้ยวแกเนี่ยจริง ไป โอ้โห ตัวเดียว เงียบเลย หนึ่งเศษ ไป ไป เรียบร้อย รู้เรื่องครับผม ทุกคนรู้เรื่อง เราแยกย้ายเลยครับผม เราแยกย้าย มันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย มา เดี๋ยวเราอ่านประวัติกันสักหน่อยนะ ก่อนจะลาจากหนึ่งดาว skill ของเขาคือคอนช็อกโกชิปนะฮะ ศัตรูที่โดนโจมตีปกติจะติด stun ตามอัตราที่กำหนด เมื่อใช้ skill จะหอนและมอบ buff เพิ่มความเร็วโจมตีและ buff ลดความเสียหายให้แก่ตัวเอง รวมถึงมอบ buff เพิ่มพลังโจมตีให้แก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ทันทีที่เสียง หอนจบลงก็จะโจมตีด้วยการพุ่งไปข้างหน้าและโจมตีด้วยค้อนในครั้งสุดท้ายเพื่อทำให้ศัตรู stun และมอบ debuff ค้อนพลังสถาน ศัตรูที่ติด debuff จะมีพลังโจมตีลดลงในช่วงเวลาหนึ่งและได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากการโจมตีด้วย skill ค้อน โห ทำไมมันโกงจังอะ คือแบบ buff ให้ตัวเอง debuff คนอื่น โอ้โห สถานการโจมตีปกติ stun แล้วก็ stun ด้วยนะ CC ด้วย stun ในอัตรา 50% เป็นเวลา 1.0 วินาที ความเสียหายจากการพุ่งชน 79.2% ในเลเวล 1 เนาะ ความเสียหายจากค้อน 244.9 stun เป็นเวลา 2.5 debuff พลังสถานเนี่ย ได้รับความสถานลบพลังโจมตีฝั่งตรงข้าม 5.5% 40 วินาที 40 วินาทีเลยเหรอ และมอบความเสียหายเพิ่มเติมจากการโจมตีด้วยค้อน 200% ซ้อนรับความสูงสุด 3.0 อัน โอ้โห นี่ 600% เลยนะ เพิ่มพลัง โจมตี 15% เป็นเวลา 8 วิ แล้วก็เพิ่มพลังความเร็วโจมตี 35% เป็นเวลา 8 วิ ลดความเสียหาย 30% เป็นเวลา 8 วินาที โอ้โห ทำไมมันโกงกันนี้แล้วดูดิ cooldown 12 ด้วยอ่ะ ผมว่าต้องมี nerf อ่ะ skin ยังไม่มานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวของผม เขาบอกว่าเรื่องราวของชานะฮะ ดวงตาสีแดงสด แผงคอที่หยาบกร้านและฟันที่แหลมคม เมื่อแกว่งค้อนยักษ์ด้วยมือข้างเดียว อาณาจักร คุกกี้ก็สั่นสะเทือนได้ และนั่นก็เป็นที่มาของชื่อ ค้อนมือค้อนหมาป่าครีมช็อกโก้ ทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็จะกระทืบเท้าพร้อมตะโกนชื่อตัวเองดังๆ แถมออกท่าทีดุดัน ทำเอาเหล่าคุกกี้ที่ตัวบางๆตกใจกลัวจนแป้งซีด แม้ตอนนี้จะทำให้เหล่าคุกกี้กลัวและร้องไห้อยู่ใต้อาณาจักรคุกกี้รสชะเอม แต่ความฝันที่แท้จริงคือการเป็นอสุรกายเค้กที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ฝันว่าสักวันหนึ่งจะครอบครองโลกได้ด้วยค้อนเพียงอันเดียวให้สมชื่อมือค้อนและวันนี้เองก็ยังคงหลงใหลไปกับการเฝ้ามองดูขอบฟ้าที่มีพระอาทิตย์ตกดินเช่นเคยนี่แหละความโรแมนติกที่แท้จริงของวายร้ายเขาละ ในความเป็นจริงก็เติบโตขึ้นมาในครอบครัวชนชั้นสูง และมีชื่อจริงๆว่าชาว แต่เมื่อภาพลักษณ์อันดุดันแล้วก็ต้องเก็บเป็นความลับสุดยอดแล้วนะ โอเค รู้เรื่องครับผม ก็สรุปแล้วผมก็ได้แค่ดาวเดียวนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้า เพราะมันเป็นตัว meta จริงๆครับผม ถ้าชอบไหมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ